ไตระยะ 3 มีอีก 2 ระยะย่อย แถบสีม่วง ระยะ 3A นะคะ การทำงานของไต GFR เนี่ยอยู่ที่ 45-59% และถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะ 3B นะคะ ค่าไตจะอยู่ที่ คุณอยู่ระยะ 3 ก็คือระยะตรงกลางพอดีนะคะ ระยะตรงกลางพอดี การที่คุณอยู่ระยะตรงกลางเนี่ยมีคนอยู่ 2 ประเภทค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือไตลดลงรับทราบแต่ไม่ดูแล ประเภทที่ 2 ก็คือรับทราบและรีบดูแล เนื่องจากว่ารู้ว่าถ้าไม่ดูแลมันมีแนวโน้มที่จะตกลงเรื่อยๆ เพราะด้วยอายุที่เรามากขึ้นก็มีโอกาสนะคะ ไตระยะ 3 มีอีก 2 ระยะย่อย โรคไตนะคะมีทั้งหมด 5 ระยะด้วยกัน โดยที่ไตระยะ 3 นะคะ แถบสีม่วงนะคะก็คือ 3A และ 3B นะคะ ระยะ 3A นะคะ จะมีค่าการทำงานของไตนะคะ GFR เนี่ยอยู่ที่ 45-59% และถ้าเกิดว่าอยู่ในระยะ 3B นะคะ ค่าไตจะอยู่ที่ 30-44% ดังนั้นวันนี้ใครทานยาไขมันความดันเบาหวานอยู่นะคะ ให้ไปรีบเอาใบตรวจผลมานะคะ ดูค่าไตของตัวเองนะคะว่าอยู่ที่ระยะ 3A ที่อยู่ที่ 45-59% เนี่ย ถ้าคุณรู้สึกกลัวโรคไตนะ และไม่อยากฟอกไตนะคะ คุณต้อง follow up หรือติดตามผลค่าเลือดของคุณเนี่ยทุกๆ 6 เดือน ไปดูเลยว่าสิ่งที่คุณดูแลอยู่นะ ตอนนี้มันดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าคุณอยู่ในระยะ 3B นะ อยากจะให้คุณ follow up ทุกๆ 1-2 เดือน ค่าไตที่อยู่ 40-59% เนี่ยรู้ก่อนดูแลทันไม่ฟอกไตนะคะ ข้อแรกที่คุณต้องรู้ก็คือ คุณต้องรู้และทราบก่อนว่าช่วงตรงนี้คุณอยู่ไตระยะ 3 คุณอยู่ในระยะไต 3A หรือ 3B เป็นโรคก็แค่เป็นโรคค่ะ ไตเสื่อมก็ไตเสื่อมค่ะ อย่าไปซีเรียสนะคะ บอกเลยว่าคุณเจอรินแล้ว คุณสามารถที่จะมีค่าไตที่ดีขึ้นได้รินพูดจากหัวใจเลยก็คือรินมั่นใจค่ะ ถ้าคุณศึกษาหาความรู้มาเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าคุณติดตามรินแล้วก็ขมวดความรู้อีกทีหนึ่งเนี่ยรับรองเลยค่ะว่า 3 เดือนข้างหน้านะคะ คุณจะมีค่าไตที่ดีขึ้นนะคะ แค่ความรู้ที่คุณติดตามรินในทุกช่องทางเนี่ยบอกเลยว่าคุณสามารถเอาไปปรับประยุกต์ใช้ได้นะ แล้วก็ถ้าเกิดคุณอยากที่จะมีความรู้แบบตกผลึกไปในเลยทีเดียวนะคะ ไม่แบบรอไม่ได้แล้วว่ารินจะพูดเรื่องไหน คุณก็รับคู่มือเล่มนี้ไปเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปอยู่ข้างกายคุณนะคะ สงสัยอะไรไม่ต้องรอรินตอบนะคะ เปิดอ่านได้เลยในนี้มีคำตอบ อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถที่จะกดสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะ